ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุม ประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นเดือน นะครับ สุดท้ายของปี หกเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกุมนะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ คือพระราหูเนาะ พระราหูเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาในการโคจรเนี่ยหนึ่งราศีเนี่ยจะใช้เวลาถึงหนึ่งปีครึ่งนะครับ หรือสิบแปดเดือนนะฮะนั่นก็หมายความว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ ดาวก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับนะปีกว่า แต่ว่า เราจะอยู่ที่ว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ ดาวไปเข้านวางอะไร นะเข้าฤกษ์อะไรนะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์เฉพาะไปนะครับนะมันจะไม่เหมือนราศีอื่นที่ บางเดือนก็ เลื่อนทุกเดือนเลื่อนทุกเดือนนะครับนะอย่าง ชาวราศีกุมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนะครับดาวที่โคจรนานนะครับนะเราก็จะจับประมาณนี้นะอ่ะตนุก็คือตัวเรานะครับนะพระราหูนี่คือตนุเราจะเรียกว่าตนุรักษ์ ตนุรักษ์เราไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนจะเป็นเรื่องที่เราใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นแน่นอนครับชาวราศีกุมก็ไปสถิตอยู่ในราศีมีน นะครับ อยู่ในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระเนาะกระดุมพระเนี่ยแปลว่าเงิน แปลว่ารายได้กระแสเงินสดสิ่งที่ปรารถนานะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเนี่ย นะครับเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านจะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับถ้าพระราหูเนี่ยไปสัมพันธ์ดีก็ให้คุณ ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาและถ้าเกิดว่าเป็นการกินีจรปีนี้ด้วยนะครับก็จะยิ่งทำให้เรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็อาจจะมีการแปรผันหรือทำให้มีปัญหาได้เช่นกันนะครับเอาละตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีนะครับมีนเนี่ยเราเรียกว่าตนุไปกระดุมพระส่งผลให้ชาวราศีกุม นะครับหลายๆท่านนะครับก็จะมีความใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองมีการพัฒนาตน ในลักษณะต่างๆเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ไม่มีอะไรส่งกระแสถึงนะครับไม่มีอะไรเล็งนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรถึงก็ถือว่าเป็นปกติเราก็หาเงินหาทองนะครับได้ตามปกติไม่มีอะไรมาขัดมาขวางนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ดาวพระราหูในช่วงของเดือนนี้นะครับก็เสวยราชาฤกษ์นะครับนะทั้งเดือนเลยนี่ราชาฤกษ์ราชาฤกษ์ก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์ยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็ฤกษ์ได้อะไรมาบางทีนะครับเขาก็ยัดเยียดให้เหมือนกันราชาฤกษ์นะครับนะมีจุดต้องระมัดระวังแค่ช่วงปลายเดือนนิดหน่อยนะครับในช่วงวันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะครับแค่ตนุรักเราจะเข้านะครับนวังพิษนะช่วงนั้นก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อทำอะไรอาจจะไม่ได้ดังปรารถนานะครับหรืออาจจะถูกคนขัดใจบ้างนิดหน่อยนะครับช่วงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เนาะเราจะเรียกว่าภพ ปัตตนิเนาะปัตตนิเนี่ยก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์เพศตรงข้ามนะครับนะถ้าสัมพันธ์กันแล้วนี้ก็เป็นศัตรูได้เหมือนกันนะครับ ปัตตนิไปไหนในช่วงเดือนนี้ก็ในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับนะในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะฮะ ที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับค่อนข้างจะเกี่ยวกับวิถีชีวิตเราพอสมควร ในเมื่อปัตตนิก็แปลว่าคู่สัญญาไปอยู่ในเรือนของการงานเราก็แสดงว่ามีเกณฑ์นะครับที่เราจะมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องของการงาน นะครับมีการตกลงมีการเจรจามีการเข้าหามีการดีลงานกันอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคและด้วยความที่เป็นดาวพระอาทิตย์เนี่ย นะครับเราที่ไปติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอคนที่เขามีอำนาจเบ็ดเสร็จในการตัดสินใจได้นะครับบางทีไปสัมภาษณ์งานไปติดต่องานนะครับไม่ต้องรอเลยคุยกันตรงนั้นจบกันตรงนั้นเลยอ่าได้คือได้เลยไม่ได้คือไม่ได้เลยนะครับนี่คืออิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคถ้าเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหรือเกี่ยวกับเรื่องของแฟนนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองที่มาจากระบบงานเดียวกันสายงานเดียวกันมีการเห็นหน้าเห็นตานะครับนะอาจจะอยู่บริษัทเดียวกันแต่คนละแผนกอ่าอะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะไปเจอกันที่นะครับโรงอาหารหรือไปเจอที่ไหนก็ได้ที่มันอยู่ในวิถีชีวิตเราเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะมีคู่ครองได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่ครองมีแฟนอะไรอยู่แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณคุยกับแฟนปรึกษากับแฟนว่าจะทำยังไงนะครับให้เราก่อร่างสร้างตัวนะครับเป็นช่วงที่มีความสัมพันธ์กันพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนให้เกี่ยวกับเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆนั่นเองก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับดาวนะครับพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีพิจิกเนาะหนึ่งถึงสองเนี่ยเสวยราชาฤกษ์นะซึ่งเป็นฤกษ์นะครับสะดวกสบายฤกษ์ยิ่งใหญ่อันนี้ก็ถือว่าดีเนาะ สามถึงสิบห้าเนี่ยเสวยสมโนอันนี้เป็นฤกษ์กลางๆเนาะฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะครับแล้วก็วันที่เก้าถึงวันที่สิบสองนะครับระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานอาจจะมีความขัดแย้งกับคู่สัญญานิดนึงนะในช่วงของวันที่เก้าถึงสิบสองเข้านวางพิษตรงนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ย เราจะเข้านวางปู่เอกช่วงนั้นจะได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับ หลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ไปสถิตอยู่ในราศีธนูนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่สิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเวลา สิบนาฬิกา ในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพลาภะนะครับลาภะก็แปลว่าราผลผลประโยชน์รายได้นะครับสิ่งที่เราปรารถนารายได้สองรายได้สามเนาะ ปัตตนิก็คือคู่สัญญาลาภะก็แสดงว่าเราจะได้โชคจากคู่สัญญาบางคนทำธุรกิจธุรกรรมเป็นตัวแทนนายหน้าค้าขายนะครับดีลงานเจรจางานงานสำเร็จก็ได้เงินได้ผลประโยชน์ได้ลาภผลอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่บางครั้ง นะในพื้นดวงเราเป็นคนที่ดวงดีพอสมควรนะครับช่วงนี้ก็จะได้เงินจากคู่ครองหรือแฟนนะครับจะให้เป็นของฝันจะให้เป็นอะไรก็สุดแท้แต่ถ้าเขามีนะ นะครับหรือเขาจะทำให้เราพึงพอใจทำให้เรารู้สึกโอเคอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นคนโสดก็จะเป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์ที่จะเนื้อหอมพอสมควรนะเวลาปัตตานีเวลาพระเนี่ยไปไหนมันจะมีออร่านะครับคนเห็นก็อยากจะรู้จักนะอยากจะเข้ามาจีบอยากจะมาทำความรู้จักในลักษณะต่างๆก็ดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะ ตอนนี้ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีธนูนะครับก็สิบหกถึงยี่สิบแปดเนี่ยเสวยทริโทแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์นักเขาเรียกเป็นฤกษ์ขอนะเป็นฤกษ์ขอเป็นฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นฤกษ์เข้าหานะเนี่ยถ้าเราทำลักษณะประมาณนี้เราก็จะเป็นที่นิยมชมชอบคนก็จะมาชอบเราพอสมควรนะยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดนะครับได้ฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ฤกษ์พ่อค้านะครับฤกษ์ต่อรองเนาะจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับจะเป็นในช่วงวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับช่วงนี้คนจะหลีกคนจะเลี่ยงนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเนาะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนะครับเราจะเข้านวางปูเอกเนี้ย จะได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือจะสมหวังในช่วงนี้เกี่ยวเรื่องของความรักหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง ดาวพระอังคารนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับสหชะก็แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิด นะครับพี่น้องท้องเดียวกันนะ แล้วก็โซเชียลต่างๆเนาะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับนะดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของอลิอันนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับมักที่จะ เขาเรียกว่าคนรอบข้างหรือคนสนิทมักที่จะทำปัญหามาให้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเราด้วยนะว่ามีดาวอะไรนะครับนะเราจะรู้สึกอึดอัดหรือเราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในบางเรื่องนะครับเพื่อนฝูงบางทีก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะเลิกคบกันก็มีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับบางคนเนี่ย ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ย ไปอลิเนี่ย บางทีขับรถขับลาอะไรจะหัวร้อนง่ายนะอันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับบางที คนขับรถตัดหน้าคุณก็อาจจะหัวเสียปีนเปิงทะเลาะเบาะแว้งกันบนท้องถนนก็มีมีโอกาสไม่ได้เป็นไปได้เหมือนกัน เหตุผลก็เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเวลาอยู่ในเรือนอริจะหัวร้อนมากกว่าเดิมประมาณ สองถึงสาม เท่านะ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับชาวราศีกุมเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ ให้ระมัดระวังนะครับเพื่อนฝูงจะมาชักชวน นะครับให้ไปลงทุนหรือให้ไปทำอะไรยังไงเนี่ยต้องเช็คเนื้อหาที่เขามาบอกเราดีๆนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้นะครับและยิ่งพวก call center พวกมิจฉาชีพพวกอะไรนี่ปิดประตูไปได้เลยนะไม่ต้องยุ่งเลย นะเบอร์โทรแปลกๆมานะครับนะก็ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องอะไรมันมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาจากสังคมได้นะอันนี้เรา ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะมันเชื่อมโยงกับคำว่าจำกรรมะเราไงฮะ นะครับ ซึ่งกัมมะเวลาไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันแปลว่าวิถีชีวิตเราเนี่ย ค่อนข้างจะอยู่ในสภาวะกดดันนะครับหรือมีปัญหารอบด้านนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแต่เอาล่ะก็คงไม่แรงมากเหตุผลเพราะว่า ดาวพระอังคารท่านอยู่เรือนธาตุน้ำนะครับแล้วก็ ได้ตำแหน่งนะครับได้ตำแหน่งนิดอ่ามันก็อาจจะเป็นลักษณะแค่ลักษณะเก็บกดเฉยๆ นะแค่เก็บกดแค่มีความรู้สึกว่าไม่พอใจแต่ก็เก็บไว้ในใจนะครับไม่ได้แบบว่าออกแนวเอ่อบู๊ล้างผลาญไม่จะออกแนวประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ บางคนนะครับก็มีปัญหาเรื่องงานค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้หยวนได้ก็หยวนทำได้ก็ ทำนะครับพยายามอย่าไปมีปัญหานะครับเพราะเวลาดาวเจ้าเรือน กัมมะเนี่ยตกอริเนี่ยปัญหามักที่จะเข้ามาเยอะนะก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงแล้วยิ่งเดือนนี้ด้วยนะครับดาวท่านก็ เขาเรียกว่าเดินถอยหลังเวลาดาวอังคารเนี่ยเดินถอยหลังเนี่ยเขาเรียกพักองศาเนี่ย มักที่จะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะก็ ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ก็ระมัดระวังแต่ยังคงเสวยฤกษ์ดีอยู่นะครับเขาเรียกว่าฤกษ์ราชาฤกษ์ก็ถือว่าให้คุณอยู่นะอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเนาะ เราจะเรียกว่าภพนะครับปุตตะ นะปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรบริวาร ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เนาะนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่ง ในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะ นะครับ มรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศก เสียใจผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจเนาะเอาละแต่ก็ไปอยู่ในภพดีเรือนดีนะนะครับ <coughs> ดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะครับไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะเราจะเรียกว่า ปุตตะไปกัมมะนะครับช่วงนี้จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในวิถีชีวิตนะครับปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆเนาะ กัมมะก็แปลว่าวิถีชีวิต เราก็มีเกณฑ์นะครับที่เราจะเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ว่า เราสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับมันก็จะออกไปในลักษณะประมาณนั้นแนวนั้นนะเขาก็ถือว่าอยู่ในจุดที่นะครับให้คุณแก่ดวงชะตา นะครับพอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะ แล้วก็ นะครับ เป็นช่วงที่มีความคิดอยากจะพัฒนา นะครับเกี่ยวเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิต นะครับเข้ามานะครับสำหรับชาวราศีกุมนะอยากจะทำนู่นทำนี่บางคนเนี่ย นะครับทำธุรกิจอ่ามีเงินมีทองมีอะไรประมาณนี้ก็อยากจะขยายสาขานะครับนะนำเสนอสิ่งต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ย นะครับมีเขาเรียกว่าทำได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับเพราะปุตตะเนี่ยแปลว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่อยู่ในเรือนการงานอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด บังเอิญนะ คุณมี ดาวพระพุธเนี่ย ปีนี้เป็นกาลกินีจรอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามรณะ จะอยู่ในเรือนการงานนะมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเนาะนะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนของการงานอยู่ในเรือนของวิถีชีวิตเราเนี่ยนะครับบางครั้งก็ เอาละแบบเบาๆก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพส่วนตัวเรา นะอาจจะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอันนี้อยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องอะไรนะครับก็จะเป็นการบอกเฉพาะไปว่าเป็นโรคเกี่ยวอะไรก็ว่ากันไป นะแต่คำว่ามรณะกรรมะเนี่ยมันแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยนะครับที่มันอยู่ในวิถีชีวิตของเรานะมันก็มันก็มีนะครับบางแล้วแต่จริตคนเนี่ยบางคนเป็น ปล่อยวางได้ง่ายนะครับก็จะไม่ได้มีปัญหามาก นะครับแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ย ในพื้นดวงเนี่ยนะครับมีเสาเด่นๆนะครับย้ำคิดย้ำทำอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะทำให้คิดแต่เรื่องเก่าๆนะครับเรื่องเดิมๆวนแล้ววนเล่าอะไรประมาณ นะยิ่งสัมพันธ์กาลกินีก็ค่อนข้างจะเครียดพอสมควรนะครับนะหรือปัญหาเก่าๆที่มัน แก้ไขไม่ได้อะไรเงี้ยอยู่ในใจเนี่ยมันจะคิดช่วงนี้นะครับถ้าสัมพันธ์กาลกินีนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดรู้สึกว่า สุขภาพไม่ดีหรืออะไรไม่ดีก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับอย่าไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันหายเองนะเวลาดาวเจ้าเรือนมรณกรรมะเนี่ยต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับ ดาวพระพุธนะครับก็สถิตอยู่ตรงนี้นะครับนะทั้งเดือนเลยนะครับ หนึ่งถึงสิบเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจเนาะเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่การตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจดีก็ไม่มีปัญหานะครับนะวันที่สิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราจะเสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ ฤกษ์ยิ่งใหญ่เนาะ ฤกษ์สะดวกสบายนะครับก็ถือว่าดีนะแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเป็นฤกษ์สมโนนะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะครับช่วงนี้ก็จะทำอะไรมักที่จะมีเมตตาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ถือว่าดีนะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับเราจะเข้านวางปูเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะเกี่ยวเรื่องของการงานไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์อะไรช่วงนี้ นะครับจะมาเยอะเลยจะดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับดาวพฤหัสบดีนี้อันนี้ถือว่าให้คุณนะครับท่านเป็นดาว เจ้าเรือนลาภะ นะครับแปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีต่างๆเนาะ แล้วก็ในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะฮะที่แปลว่าการเงินการทองกระแสเงินสดรายได้นะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุมหลายๆท่านเนี่ยดาวพฤหัสเดินดี ดาวเจ้าเรือนนะครับกระดุมพระไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุ นะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะ การที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยได้เกณฑ์พิเศษด้วย นะครับเราจะเรียกว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ นะครับปทุมมันก็แปลว่าดอกบัวเนาะ นะครับค่อนข้างจะเป็นที่นิยมชมชอบแสดงว่าการเงินของเราเนี่ยนะครับจะมีคนผลักดันสนับสนุนนะครับเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวอะไรลักษณะต่างๆก็เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่บ้านเนาะบางคนเนี่ย นะครับมี คุณพ่อคุณแม่หรือมีญาติหรือมีอะไรที่พอจะมีเงินเขาช่วยได้นะครับหรือบางคนก็ทำเรื่องกู้ นะครับถ้าเอกสารเราพร้อมไม่ได้ติดยูโรไม่ได้ติดอะไรนะก็มีเกณฑ์นะครับที่จะนะครับได้เงินมานะครับเพื่อก่อร่างสร้างตัวหรือบางคนเนี่ยนะครับขายหลักทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยนะครับขายของที่เรามี นะครับก็ได้เหมือนกันแปรสภาพเขาเรียกว่าแปรสภาพ นะครับหลักทรัพย์ต่างๆเป็นเงินเป็นทองนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายหรือจะซื้อเพิ่มหรือจะอะไรก็ได้เพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ย มาจากเรือนลาภะลาภะพันธุเนี่ยแปลว่าได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับลาภะแปลว่าความโชคดีโชคดีอยู่ในเรือนพันธุนะครับก็ มีความโชคดีนะครับเกี่ยวกับววิถีชีวิตพอสมควรนะครับมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน ความอุ่นในบ้านความอุ่นในครอบครัวบางคนก็ซื้อบ้านใหม่บางคนก็ซื้อรถใหม่อะไรประมาณนี้แล้วแต่ศักยภาพเรา นะแต่ถือว่าดี ก็ยินดีด้วยแล้วก็ช่วงของเดือนนี้เนาะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็นะครับเข้าฤกษ์ดีด้วยเข้าภูมิปโรหนึ่งถึงหกเนี่ยเสวยเทสาตีก็เลิกเดินทางท่องเที่ยวเนาะ แต่ตั้งวันที่เจ็ดเนี่ย ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนาะเข้านวางปูเอกเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าจะได้รับผลดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องของลาภผลนะก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะถึงแม้จะดาวจะเดินถอยหลังก็เหอะแต่ก็ ท่านเดินถอยหลังแต่เดินเข้านวางปูเอกก็ถือว่าให้คุณนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภ เราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคุณอุปถัมภ์ค้ำจุนก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะ ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ตั้งแต่วันที่ห้านะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเวลาตีหนึ่ง นะครับเก้านาทีเนาะ ก็เวลาดาวเจ้าเรือนพันธุตกวินาศเนี่ยก็มักที่จะมีปัญหานะครับในที่ทำงานหรือจะมีปัญหาในที่บ้านนะครับหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของวงศาคณาญาติ นะครับสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานอะไรต่างๆก็ ค่อนข้างจะมีปัญหาของเสียของซ่อมค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้เรามัดระวังนิดนึงนะ ถือว่าดาวพระศุกร์เนี่ยตกภพวินาศเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะแล้วก็จะร้อนที่อยู่ด้วยนะ และอีกภพเรือนนึงเนี่ยสุภะตกวินาศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงคนจะไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่นะครับคนจะใส่ร้ายป้ายสี นะครับหรือสุขภาพนะครับผู้ใหญ่หัวหน้างานนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือทำอะไรเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดมันจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเวลาจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ ช่วงนี้จะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะครับเวลาจะทำอะไรยังไงก็ต้องให้มันรอบคอบนิดนึงนะครับนะก็ถือว่าแป๊บเดียวไม่ได้โดน หนักนะครับห้าถึงยี่สิบเก้าเองเดี๋ยวก็หลังจากนั้นท่านก็จะย้ายราศีละนะครับนะอ่ะดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีมังกรเนาะห้าถึงสิบสองเนี่ยเสวยโจโลเลิกนะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิง นะครับ แล้วก็ สิบสามถึงยี่สิบสองเนี่ยเสวยภูมิปโรอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องแห่งมั่นคงว่าช่วงนี้จะโดนอะไรก็จะเบานิดนึง แล้วก็ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับเข้าฤกษ์เทสาตีนะครับจะติดต่อจะอะไรใครยังไงก็ต้องมีการอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงนะครับนะแล้วก็ วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเนี่ยเข้านวางปู่เอกอันนี้ดีเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาแต่จุดที่ต้องระมัดระวังเลยจะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบหกนะจะเข้านวางพิษ นะครับช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะก็เรื่องที่บ้านเรื่องที่ทำงานเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้อาจจะมีความขัดแย้ง นะครับก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นท่านถึงจะยกย้ายราศีนะครับเข้าไปในราศีกุม นะครับก็จะยกย้ายเข้าไปในวันที่สามสิบนะครับนะถึงสามสิบเอ็ดเวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีเสวยเทสาตีนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับดาวพระเสาร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับวินาศก็แปลว่า ลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังไม่เปิดเผยนะครับแล้วก็กักขังจองจำนะครับหรือถ้าเบาหน่อยก็โลกส่วนตัวนะหรือความลับอะไรประมาณนี้นะครับวินาศไปไหนวินาศก็มาถึงตัวเนี่ยแหละเราเรียกว่าวินาศทับลักษณ์นะครับถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่ดี นะครับก็จะมีแต่เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับบางคนก็มีปัญหาเรื่องของคดีความเรื่องเก่าเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เราพอมีปัญหานิดนึงถ้าเป็นกาลกินีนะอันเนี้ย ไม่ค่อยดีแล้วก็จะค่อนข้างจะเครียดหรือมีความวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำหลายๆอย่างเนาะนะครับส่งผลให้ ค่อนข้างไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีอันนี้ถือว่าดีนะครับแปลว่าละเอียดรอบคอบทำอะไรก็มีความอึดมีความอดทนนะจะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ด้วยความอึดอดทนและความละเอียดรอบคอบนั่นเองนะก็ดูตรงนี้แล้วกันว่าถ้าเป็นกาลกินีก็จะยุ่งแหละนะครับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ถือว่าดีนะครับแต่เนื่องจากว่าดาวเสาร์ในช่วงของ นะครับเดือนนี้เนี่ยดาวท่านเดินถอยหลังนะเราเรียกพักองศาก็จะส่งผลให้เกิดเรื่อง ไม่สบายใจค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะอันนี้ก็ต้องวางจิตให้ดีนะครับก็ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกว่าเทวีนะครับแต่ว่าช่วงสิบสองถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้ไม่ดีเพราะว่า เข้านวางพิษนะครับเวลาดาวเข้านวางพิษเนี่ยมักที่จะนะครับมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะก็อยากจะนะครับให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะอ่ะนะครับ ต่อไปนะครับนะแล้วเหลือแต่พระเกตนะพระเกตนะครับ ดาวพระเกตนะครับอยู่ในราศีตุลนะครับตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเนาะ นะครับ ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ นะครับและอยู่ในภพเรือนดีมากๆนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นราศีที่คุณสามารถนะครับสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เกี่ยวเรื่องของบุญกุศล นะครับนะเพราะพระเกศเนี่ยเขาเรียกบุญเก่าอายุยืนนะครับพออยู่ในภพดีอันนี้เขาเรียกว่าถูกภพ พระเกศอยู่ในภพสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าถูกภพนะครับจะทำอะไรยังไงนะครับจะได้รับการช่วยเหลือนะครับจากครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูทรอดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ